สวัสดีครับ ช่างดอยโซล่าเซลล์ครับ ทีมงานบริษัท ไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็มครับ วันนี้ครับเรามาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ออนกริด5กิโลวัตต์1เฟสนะครับ บ้านแม่หลวงโอเล่นะครับตำบลแม่คือครับ จังหวัดเชียงใหม่ นะครับชุดนี้นะครับประหยัดค่าไฟสูงสุดได้ 3,500 บาทนะครับ วันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ ขั้นตอนแรกครับก็เอาน็อตตัวเดิมออกมาก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่ ตัว L-feed นะครับ ยึดลงไปที่บนหลังคาเมทัลชีตนะครับ วันนี้เราติดตั้งนะครับแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด12แผงนะครับ นี่ครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ครับตู้ combiner ครับยี่ห้อ PSI ครับ ขั้นตอนนี้เรา นำน็อตนะครับที่รู หลังคานะครับเอาออกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะใส่น็อตตัวใหม่เข้าไปนะครับ กำลังทำการ ใส่น็อตตัวใหม่ครับ ตัวนี้ครับ L 12 เซนครับ ที่เราจะยึดบนหลังคานะครับ นี่มียางรองนะครับ ยางรองใต้ตัว L feed นะครับตัวนี้เขาเรียกว่า L feed นะครับ ความสูงนะครับ12 เซนครับ ตัวนี้เราก็จะยึดลงที่ รูน็อตที่เราเอาออกมาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ ก็ใส่ลงไปประมาณนี้ครับ ก่อนที่จะใส่ก็ต้องใส่ PU นะครับ ที่กันน้ำรั่วน้ำซึมครับ2ชั้นครับ ไม่มีน้ำรั่วแน่นอนครับ ขั้นตอนนี้ครับ เรากำลังจะทำการยึด L-feed นะครับ เราต้องใส่ PU นะครับกันน้ำรั่วน้ำซึมครับ ทุกรูเลยนะครับ นี่ครับไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ นี่ครับเราแผ่นไม้ขึ้นมาวางนะครับเพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็ บ้านลูกค้าหลังคาจะได้ไม่พังเสียหายนะครับ นี่ครับ ใส่ PU เสร็จแล้วแล้วก็นำ L-feed นะครับขึ้นมายึดกับ บนหลังคาได้เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็จะแน่นหนานะครับ มียางรองครับ PU ครับ นี่ครับ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมแน่นอนครับ นี่ครับ แน่นหนาครับ นี่ครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนยึด L feed นะครับ นี่ครับ เรายึด L feed ทุกตัวแล้วนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ยึดประมาณ25ตัวนะครับ ต่อแถวนะครับ ทั้งหมดประมาณ50ตัวครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการนำรางเลียวนะครับขึ้นมาวางบน L feed ที่เรายึดไว้แล้วนะครับ แน่นหนาครับ นะครับขั้นตอนนี้ครับเรานำรางเลียวนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ กำลังจะทำการติดตั้งนะครับ นี่ครับ วันนี้2สตริงนะครับสตริงละ6แผงครับ ตัวนี้ครับ ตัวต่อระหว่างรางนะครับ นี่ครับ ตัวต่อรางครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อให้สื่อถึงกันนะครับ รางทั้งสองช่วงนี้นะครับ นี่ครับ มีหมุดเล็กๆครับ ต่อรางครับ เพราะว่ารางเส้นหนึ่งจะยาว4.70 เมตรนะครับ แล้วก็ต้องมีช่วงที่ต่อนะครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับยึดรางเรียวครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ แถวข้างบนนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือสตริงที่2ครับ ครับลองลงไปให้แน่นเลยนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ เรายึดรางเลียวนะครับทั้งสองสตริงครับ นี่ครับ ยึดเสร็จแล้วนะครับรางเลียวครับ ใส่กับตัว นี่ครับ L feed ครับ แน่นหนาครับ ไม่มีน้ำรั่วครับไม่มีหลุดครับ เช็คทุกตัวครับว่าชัวร์ 100% ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ สายชุดโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อลงไปที่ตู้ควบคุมครับ วันนี้2สตริงครับ เดินสายทั้งหมด5เส้นนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการเดินท่อร้อยสายนะครับ เราใช้เฟกเหล็กกันน้ำนะครับบนหลังคาครับ เดินลงไปก็เป็นเฟกเหล็กกันน้ำนะครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์ครับแล้วก็เดินท่อนะครับ สายเส้นเดียวนะครับ เดินท่อร้อยสายมาถึงตำแหน่งนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำการเข้าหัว MC4 นะครับตัวนี้เป็นขั้วลบครับเข้าหัวตัวผู้ครับ เข้าหัวเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ นะครับแน่นหนาครับ นี่ครับขั้วลบครับเราเข้าหัวตัวผู้ไว้นะครับ เพื่อที่จะเสียบสายเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์เป็นตัวเมียนะครับขั้วลบครับ ฝั่งนู้นนะครับก็เป็นขั้วบวกครับเข้าหัว MC4 ตัวเมียไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนการเดินท่อร้อยสายนะครับ ตอนนี้เราเดินสายลงมาที่ชุดควบคุมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการติดตั้ง ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะทำการขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ทุกครั้งนะครับเราต้องทำการวัดแรงดันของแผงก่อนนะครับ แผง550วัตต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ประมาณ45โวลต์นะครับ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ครับ
45
45โวลต์ครับ ก็ได้พอดีนะครับ เราต้องทำการวัดแรงดันก่อนทุกครั้งนะครับเช็คชัวร์ 100% ครับผม ก่อนขึ้นแผงนะครับ มาแล้วครับขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงที่1ครับ ครับ string ที่1ครับ แผงที่2ขึ้นมาแล้วครับ ตอนเชื่อมระหว่างแผงนะครับเราต่ออนุกรมกัน2 string นะครับวันนี้ string ละ6แผง แผง550วัตต์นะครับต่ออนุกรมกันครับ ใต้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ใช้ cable tie นะครับล็อกสายที่เชื่อมต่อกันนะครับไม่ให้แตะกับ หลังคาเมทัลชีทเลยนะครับ มัดไว้ครับไม่ให้ย้อยลงไปครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวยึดระหว่างแผงครับเราก็ใช้ตัวมีดแคมนะครับ นี่ครับใส่ตรงร่องครับ เดี๋ยว นี่ครับ ตัวยึดระหว่างแผงครับตัวมีดแคมครับก็จะมีหมุดเล็กๆครับเอาไว้อยากลงแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อเชื่อมต่อถึงกันนะครับเวลาต่อสายกาวนะครับ ครับล็อกเสร็จนะครับก็จะแน่นหนาครับ ไม่มีหลุดครับ เชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ ตัวนี้ก็ตัว end clamp ครับตัวจบครับนี่ครับมีหมุดเล็กๆครับ ระหว่างรางครับระหว่างแผงครับ เราต่อสายกาวทั้งสองสตริงเลยนะครับ ทั้งชุดข้างล่างแล้วก็ชุดข้างบนนะครับ แผงที่3ขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ สตริงที่1ครับ5แผงครับ แผงที่6ของสตริงที่1ครับ ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ ประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ มาแล้วครับสตริงที่2ครับ ขึ้นมาแล้วครับ แผ่นที่7ของวันนี้ครับ
เราไปอยู่บนตึง
ขึ้นมาแล้วครับวันนี้นะครับแผ่นที่10นะครับ เหลืออีก2แผงนะครับ สตริงที่2ครับ ก็จะครบทั้งหมด12แผงแล้วนะครับวันนี้ มาแล้วครับแผ่นที่12ครับ
ต่อ90%
ครบแล้วนะครับทั้ง2สตริงครับวันนี้ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับแผงโซลาร์เซลล์ครับขึ้นมาหมด12แผงนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการ ยึดสายกาวนะครับ เชื่อมต่อสายกาวระหว่างแผงโซลาร์เซลล์นะครับทั้ง2สตริงครับ เชื่อมต่อลงดินเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังจะทำการยึดสายกาวนะครับกับตัวล็อกกาวครับผมนี่ครับตัวล็อกกาวครับยี่ห้อ PSI ครับ นี่ก็จะมีตัวที่ใส่สายนะครับตรงร่องนะครับ ก็ด้านหลังก็จะมีหมุดเล็กๆครับ นะครับหมุดเล็กๆเอาไว้อยากลงที่รางนะครับ แล้วก็จะใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับเสร็จแล้วก็ล็อกลงไปครับ นี่ครับ ครับมีหมุดเล็กๆครับสองหมุดนะครับต่อ1ตัวครับสำหรับตัวล็อกกาวครับก็ตัว end clamp ครับก็จะมีหมุดเล็กๆเหมือนกันนะครับ เอาไว้อยากลงรางครับตรงนี้เอาไว้อยากลงแผงโซลาร์เซลล์ครับ ชุดนี้จะสื่อถึงกันหมดนะครับเวลา เราใส่สายกาวนะครับเวลามีฟ้าผ่าใกล้ๆหรือว่ามีไฟรั่วลงอุปกรณ์นะครับก็จะรั่วลงดินไปเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับและมาตรฐานของการไฟฟ้าครับ สายทองแดงเบอร์10นะครับเราใช้เป็นสายกาวครับ สำหรับเชื่อมต่อลงดินครับ นี่ครับ ต่อก็เห็นสายทองแดงครับ ก็ล็อกให้แน่นเลยครับ นี่ แน่นปึ๊กครับ สื่อถึงกันหมดครับนี่ตัวรางครับ นี่ตัวแผงครับนี่ครับขอบแผงโซลาร์เซลล์ครับเป็นอลูมิเนียมครับ แล้วก็จะยึดทั้งรางชุดข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างครับ แต่ละสตริงจะมี2เส้นนะครับ2แถวครับ นี่ครับ สตริงที่1ครับสตริงที่1ก็เสร็จเรียบร้อยครับต่อสายกาวครับ นี่ครับ ตัวนี้สตริงที่2ครับ ก็เสร็จแล้วครับนี่ครับ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ทั้งหมด2สตริงครับ12แผงครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะลงไปทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับ ชุดอินเวอร์เตอร์ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ บนหลังคาครับ ขั้นตอนนี้ครับเรากำลังทำการติดตั้งนะครับเดินรางไวเวครับ ชุดเดินสายโซลาร์เซลล์นะครับจากแผงโซล่าลงมานะครับติดตั้ง ตัวอินเวอร์เตอร์ครับตัว combiner ครับผม นี่ครับ ตอนนี้ครับเรากำลังทำการเชื่อมต่อระบบนะครับจากตู้ combiner ครับเข้าชุดอินเวอร์เตอร์5 กิโลวัตต์นะครับอันนี้ ขั้นตอนนี้ครับเราทำการติดตั้งชุดควบคุมนะครับแล้วก็ตู้ combiner ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เรากำลังทำการทดสอบระบบนะครับตอนนี้เปิดใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับอินเวอร์เตอร์ผลิตไฟแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ 5:30แล้วนะครับ แต่ก็ยังผลิตไฟได้นะครับ ผลิตไฟได้733วัตต์นะครับเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับเป็นเบรกเกอร์ DC ครับชุด DC ครับเสร็จกันฟ้าครับเสร็จกันฟ้า DC ครับ ชุดนี้เป็นชุด DC นะครับ string ที่1ครับ string ที่2นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ RCBO ครับกันไฟดูดไฟรั่วไฟเกินครับเสร็จกันฟ้า AC ครับผม เราต่อสายกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ปิดรางนะครับ ปิดฝารางครับ ตัวนี้นะครับเป็น CT กันย้อนนะครับ เราต้องมาคล้องที่สายเมนนะครับ นี่ครับ เพราะว่าสายเมนที่นี่นะครับต่อเชื่อมถึงกันสองหลังนะครับ เราก็ต้องมาคล้อง CT ตรงต้นทางนะครับ บนหม้อมิเตอร์นะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ครับเราติดโซลาร์เซลล์นะครับ ชุด on grid 5 กิโลวัตต์นะครับ บ้านคุณแม่หลวงโอเล่นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่หลวงบ้านแม่คือหมู่3ครับ ที่เลือกใช้บริการทีมงานช่างดอยโซลาร์เซลล์ครับ บริษัทไอทีลิงค์ อินเตอร์ซิสเต็ม ยินดีให้บริการครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เช็คหน้างานไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม วันนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมครับ